สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาพาเฮ็ดขนมเทียนจ้ะพี่น้อง ขนมเทียนขนมหมกเนาะพี่น้องเนาะ แบบพื้นบ้านเฮาของคนอีสานจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักพร้าวค่ะ บักพร้าวในนี้มีประมาณหกหน่วยค่ะ ขูดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิให้มาเบิ่งตอนขูดเด้อค่ะ อันนี้เป็นเครื่องขูดโบร่ำโบราณค่ะ บางเฮือนก็มี บางเฮือนก็บ่มีเนาะค่ะ แต่ว่าเฮือนนี้ยังมีของขูดบักพร้าวแบบโบร่ำโบราณอยู่ค่ะ สมัยอีแม่ <laughs> ยายเป็นผู้ขูดค่ะ อันนี้เป็นบักพร้าวขูดมือจ้ะ ขูดมือเพิ่นว่ามันจั่งเฮ็ดไส้แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่มุ่น ก็ค่อยขูดค่ะ เครื่องโบราณก็ เครื่องก็สิช้ากระตุกกระตุกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ขูดแล้วก็ค่อยขูดไป เครื่องขูดบักพร้าวแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่โบราณปานใดดอกล่ะ ก็ประมาณ 70-80 ปีนี่ล่ะค่ะ เครื่องขูดนี่ ก็สิมีน้ำตาลนะคะ 1 กิโลค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ สำหรับเฮ็ดขนมเทียนในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการผสมแป้งก็ใช้น้ำอุ่นผสมเด้อค่ะ ถ้าใช้น้ำเย็นผสม แป้งสิบ่เกาะโตกันเป็นก้อน ก็สิเหนียว แล้วก็บ่เกาะโตกันเป็นก้อนนะคะ เป็นเอเหล่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ได้บักพร้าวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดบักพร้าวใส่กับน้ำตาลพี่น้อง ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่งาเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเราก็จะเป็นการเตรียมน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนี่ เอามาไว้ใส่แป้งค่ะ เวลาปั้นเป็นก้อนแล้ว อันนี้หม้อซึ้งค่ะ เตรียมหม้อซึ้งไว้ค่ะ เตรียมหม้อซึ้งไว้ใส่ขนมเทียนเนาะค่ะ เวลาเอาไปนึ่งค่ะ อันนี้เป็นใบตองที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิตัดในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ ไปห่อเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เคยห่อ บางคนก็บ่ทันได้เคยห่อ ผู้ใดบ่ทันเคยห่อมาเบิ่งเด้อ หรือว่าผู้ใดเคยห่อก็มาเบิ่งก็ได้จ้า บ่ได้ว่ากัน อันนี้เป็นแป้งที่ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ผสมน้ำอุ่นเด้อค่ะเด้อ มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เวลาเราสิปั้น เราก็จั่งค่อยปั้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยบีบๆ นวดๆๆ แล้วก็จั่งปั้นอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คนพากย์ก็สิเป็นหวัดแหน่เด้อ อันนี้ค่ะ เป็นแป้งที่ปั้นแล้วก็ใส่ไส้ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะ สังเกตเลยค่ะ เหลืองๆ นี่ก็คือน้ำมันพืชค่ะ เอาไปเลียนๆๆ ใส่น้ำมันพืชแล้วจั่งห่อใบตองเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไส้บักพร้าวค่ะ ไส้บักพร้าวที่เราผัดแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งแต่ต้นคลิปเนาะ ให้เบิ่งช่วงนี้ก็ได้ บ่สายเนาะจ้ะ <laughs> ไส้บักพร้าวจ้ะ ผัดใส่น้ำตาล ผัดใส่งาพี่น้อง หอมหอมแซ่บแซ่บจ้ะ บักพร้าวนี่ก็สิเป็นบักพร้าวเปลือกผงเด้อจ้ะ ใส่เฮ็ดไส้แล้วก็บักพร้าวแก่จ้ะ ผสมกันพี่น้อง ปั้นออลอได้แนวนี่ล่ะค่ะ ก็ไปเรียนใส่น้ำมันค่ะ หลังจากเรียนใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาห่อใบตองค่ะ นี่เรียนเรียบร้อยแล้ว นี่ห่อใส่ใบตอง นี่วิธีการห่อจ้ะ เอ้ย คุณยายเพิ่นก็ห่องามขนาดเด้อจ้า เพิ่นกำลังห่อนั่นเนาะพี่น้อง ไผบ่เบิ่งก็ ไผเฮ็ดบ่เป็นก็รีคลิปเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งแล้วเบิ่งอีกแล้วก็สิได้เป็น สิได้ชำนาญในการเฮ็ดขนมเทียนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นการเฮ็ดกินธรรมดาซื่อๆ เด้อ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันว่า วิธีการเฮ็ดขนมเทียนแบบโบร่ำโบราณแบบสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา เขาเฮ็ดกันแนวใดเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักวิธีการเฮ็ด เพิ่นเคยแต่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า วิธีเฮ็ดขนมเทียนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ยังบ่แล้วเด้ แต่ว่าขอบุญขอบคุณไว้ก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตการปั้นแป้งนี่ค่ะ ปั้นแป้งเป็นแบๆ แนวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาไส้ใส่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไส้ใส่แล้วก็ปั้นเป็นวงกลมพี่น้อง วงกลมแหน่บ่วงกลมแหน่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นได้รูปร่างแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้เราก็สิไปเรียนน้ำมันพืชเด้อพี่น้อง เรียน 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 แล้วก็จะมาห่อใบตองจ้ะ อันนี้เฮ็ดได้หลายแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วละ ใกล้สิได้นึ่งละ เต็มถาดนี่ก็เอาไปนึ่งพี่น้องเอ้ย นึ่ง เอามานึ่งได้สองถ่านซึ่งพี่น้องจ๋า นึ่งเตาแก๊สแป๊บเดียวสุกจ้ะ เนื่องจากเป็นขนมเทียนเป็นแป้งเนาะ มันก็เลยสุกเร็วค่ะ บ่คือข้าวต้มแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแล้วเปิดฝาออกมา ป๊าด ซะมากินเป็นตากินแท้พี่น้อง หอม หอมจ้ะ สีสันก็งามงาม สีสันของใบตองพุ้นนะ ใบตองก็งาม คนห่อก็ห่องามปานหยังพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มา มาแซ่บๆ ขนมเทียนนำกันพี่น้องเอ้ย ใส่บักพร้าวค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ เป็นตากินตาอยากขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิเปิดให้เบิ่งข้างในว่ามันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันสุกแล้ว เอา เฮามาเปิดกันเลยจ้ะ นี่ ข้างในเป็นแนวนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นรูปสามเหลี่ยมนี่ เห็นบ่ ห่อขนมเทียนบ่แข็งเลยจ้ะพี่น้อง อ่อนนุ่มจ้ะ บางเจ้ามันก็จะแข็งเนาะ อ่อนนุ่ม เอาพาเบิ่งให้เบิ่งข้างในนี่ ไส้บักพร้าวที่เฮาได้เป็นแนวนี้ล่ะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ